สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอการนำเสนอหน้าชั้นเรียน โดยใช้เครื่องมือ SWOT Analysis นะคะ มาดูความหมายและความสำคัญก่อนค่ะ ก็คือเป็นการแสดงผลงานที่เราได้ศึกษาค้นคว้านะคะ โดยนำมาบอกเล่า ชี้แจง แล้วก็นำเสนอให้ผู้อื่นได้ทราบด้วยค่ะ การพูดรายงาน การพูดนำเสนอหน้าชั้นเรียนนี่จึงมีความสำคัญมาก ๆ ในฐานะที่เป็นการเผยแพร่และแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดค่ะ มาดูข้อแรกนะคะ ตัว S จุดแข็ง ข้อแรกเลยก็คือการเตรียมตัวดีนะคะ ถ้าเราเนี่ยเตรียมเนื้อหามาดีจะช่วยทั้งเรื่องความมั่นใจแล้วก็การพูดได้อย่างราบรื่นค่ะ ข้อสองเนี่ยก็คือการใช้สื่อในการช่วยนำเสนอไม่ว่าจะเป็น PowerPoint ภาพวิดีโอ แล้วก็แอปต่างๆที่ช่วยในการนำเสนอเราได้นะคะ จะทำให้มีความน่าสนใจแล้วก็เข้าใจง่ายมากค่ะ ข้อสามเลยคือทักษะการสื่อสารนะคะ หากเราเป็นคนที่พูดชัด พูดมีท่าทางที่สอดคล้องไปกับการพูดด้วยนะคะ ก็จะทำให้เราดูน่าสนใจแล้วก็ดูน่าติดตามได้ง่ายขึ้นค่ะ ข้อสี่เลยก็คือความมั่นใจในตัวเองนะคะ ความมั่นใจในตัวเองเนี่ยจะทำให้การนำเสนอเนี่ยไปอย่างราบรื่น แล้วก็ดึงดูดผู้ฟังมากขึ้นค่ะ ต่อมาจุดอ่อน W นะคะ ข้อแรกเลยก็คือก็อาจจะตื่นเต้นหรือประหม่าเกินไปนะคะทำให้หลงหลงลืมลืมไม่ราบรื่นในเนื้อหานะคะ ข้อสองก็คือใช้เวลานานเกินไปนะคะเอ่อบางหัวข้อเนี่ยถ้าเราพูดยาวเกินไปจะทำให้ผู้ฟังนะคะ ไม่มีความสนใจในเนื้อหาทำให้เบื่อค่ะ ข้อสามเลยก็คือขาดการโต้ตอบนะคะ เราอาจจะมุ่งเน้นไปที่การนำเสนออย่างเดียวนะคะ ไม่สนใจผู้ฟังมากเกินไปนะคะ ต่อมาโอกาสตัว O ข้อแรกเลยก็คือการเรียนรู้จากการนำเสนอ การที่เรานำเสนอหลาย ๆ ครั้งหลาย ๆ ครั้ง บางครั้งก็อาจจะมีข้อผิดพลาดบ้าง แต่เราก็จะสามารถนำมาแก้ไขได้ค่ะ ไม่ว่าจะสามารถพัฒนาได้ในด้านการพูดแล้วก็การสื่อสารค่ะ ข้อสองก็คือการใช้เทคโนโลยีในปัจจุบันนะคะ เทคโนโลยีมีบทบาทสำคัญแล้วก็เข้าถึงง่ายมากขึ้นค่ะ ก็จะสามารถช่วยเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำสไลด์หรืออะไรต่างๆนะคะ ข้อสามก็คือการได้รับคำแนะนำจากผู้ฟัง หลังจากที่เรานำเสนอเสร็จแล้ว หากผู้ฟังมีการติหรือชมอะไรอย่างนี้ ในครั้งถัดไปเราก็จะสามารถพัฒนาตัวเองได้มากขึ้นค่ะ สุดท้ายนะคะ ตัว T ก็คืออุปสรรคนะคะ ข้อแรกเลยก็คือมันก็อาจจะผิดพลาดทางเทคนิคบ้าง ไม่ว่าจะเป็นแบบคอมพิวเตอร์หรืออะไร เป็นพวกโปรเจคเตอร์หรือว่าเป็นแอปพลิเคชันเราไม่สามารถเปิดได้นะคะ ข้อสองเลยก็คือผู้ฟังไม่สนใจนะคะ บางครั้งเนื้อหาของเราอาจจะไม่น่าสนใจเกินไป หรือว่าอาจจะเป็นที่ตัวผู้ฟังเอง ข้อสามก็คือการขัดจังหวะจากผู้ฟัง ก็บางทีเราก็อาจจะนำเสนออยู่ แล้วมีคนถามคำถาม เราอาจจะเสียสมาธิทำให้ไม่สามารถกลับเข้าสู่เนื้อหาได้ค่ะ ข้อสี่ก็คือความเครียดจากการนำเสนอ บางครั้งก็อาจจะซ้อมมาอย่างดี แต่พอนำเสนอจริงก็อาจจะมีความเครียดแล้วก็พูดไม่ดีเท่าที่ควรค่ะ ก็มาดูแนวทางการแก้ไขปัญหากันเลยนะคะ ข้อแรกเลยก็คือฝึกฝนการพูดหน้ากระจกหรือว่ากับเพื่อนบ่อยๆนะคะ เพื่อลดความตื่นเต้นนั่นเอง ข้อ สอง ก็คือผ่อนคลายก่อนนำเสนอ ผ่อนคลายหรือทำสมาธิก่อนนำเสนอเนี่ยจะช่วยได้อย่างมากๆเลยค่ะ ข้อ สาม ก็คือการจัดเอ่อจัดการเวลาและเนื้อหาไม่ให้มากเกินไปหรือว่าน้อยเกินไป หากมากเกินไปก็อาจจะน่าเบื่อ หากน้อยเกินไปก็อาจจะไม่เข้าใจนั่นเองค่ะ ข้อ สี่ ก็คือต้องมีเสียงและจังหวะการพูดที่ดี จะได้ดูดึงดูดผู้ฟังมากขึ้นค่ะ ข้อ ห้า เลยก็คือมีปฏิสัมพันธ์กับผู้ฟังมองตาโต้ตอบกันได้ค่ะ ข้อ หก ก็คือให้มาก่อนเวลานำเสนอนะคะ หากมีข้อผิดพลาดใดๆ ก็จะได้แก้ไขได้ทันทีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแหล่งอ้างอิงของเรื่องนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ